มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ด่วนผู้อำนวยการประกาศปิดโรงเรียน หลังพบครูนั่งเที่ยวบินเดียวกับสาวติดโควิด ด่วนผู้อำนวยการสั่งปิดโรงเรียนดังเมืองพิษณุโลก หลังพบครูขึ้นเครื่องไฟเดียวกับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด กำชับดำเนินการตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข วันที่ สาม ธันวาคม สองห้าหกสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจ่าสิบเอกประมวลวันมี ผู้อำนวยการโรงเรียนนครไทยได้ลงนามในประกาศโรงเรียนนครไทย เรื่องปิดเรียนด้วยเหตุพิเศษ ระบุว่าตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องให้สถานศึกษาในสังกัดและในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการ ปิดเรียนด้วยเหตุพิเศษจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ที่มีการแพร่ระบาดหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทย กระทรวงศึกษาธิการตระหนักถึงความปลอดภัยในชีวิตของนักเรียน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่จะได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดดังกล่าว อาศัยอำนาจตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการเรื่องให้สถานศึกษาในสังกัดและในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการ ปิดเรียนด้วยเหตุพิเศษประกาศณวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองห้าหกสาม หนังสือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด่วนที่สุดที่ สท ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์หก ทับ ว หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ ลงวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองห้าหกสาม เรื่องการดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรี และประกาศกระทรวงศึกษาธิการ ประกอบกับตามที่จังหวัดพิจิตรได้ประกาศผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า จำนวน สาม ราย ในวันที่ สอง ธันวาคม สองห้าหกสาม ซึ่งผู้ติดเชื้อได้เดินทางมาจังหวัดพิจิตร ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกสาม และได้เดินทางท่องเที่ยวในสถานบันเทิง ร้านอาหารและสถานที่สาธารณะต่างๆในจังหวัดพิจิตรโดยไม่ได้กักตัว สิบสี่ วัน ตามมาตรการของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนั้น เนื่องจากโรงเรียนนครไทยสำรวจพบครูของโรงเรียนนครไทยรายหนึ่ง ได้เดินทางกลับมาจากกรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกสาม โดยเครื่องบินเที่ยวบินเดียวกันกับผู้ป่วยรายดังกล่าว ดังนั้นเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โรงเรียนนครไทยจึงมีมาตรการป้องกันการติดโควิด สิบเก้า ดังนี้ หนึ่ง กำหนดปิดสถานศึกษาชั่วคราวระหว่างวันที่ สามถึงสี่ ธันวาคม สอง ห้าหกสาม สอง ให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาที่มีหน้าที่ราชการหรือปฏิบัติหน้าที่เวรยามมาปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ และ สาม ให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ รักษาระยะห่าง Social Distancing และปฏิบัติตามมาตรการของกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ทั้งนี้ประกาศณวันที่สองธันวาคม สองห้าหกสาม ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ